ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สวัสดีครับ กลับมาพบกับ United Unlock กันอีกครั้ง ผลการจับฉลากฟุตบอล ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย หลายๆ คนก็น่าจะพอทราบกันดี โดยแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราจะต้องพบกับแอตเลติโกมาดริดรวมถึงการอัปเดตข่าวสารซื้อขายตลอดค่ำคืนที่ผ่านมา มันจะมีอะไรคืบหน้าบ้าง เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน เริ่มที่เคสของแอนโทนี มาเซียลที่ก่อนหน้านั้นเอเย่นส่วนตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ว่า นักเตะของเขาไม่ได้ต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปทำให้ล่าสุดราล์ฟ รังนิกถึงกับยั่วเลยครับ ก็ต้องออกมาบอกว่าถ้านักเตะไม่อยากอยู่ต่อแล้วจริงๆ ก็เดินเข้ามาคุยตรงๆเลย เอเย่นไม่ต้องให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรทั้งนั้น เขาลูกผู้ชายพอ บอกมาเลยอย่าเสียเวลาจะอยู่หรือไปก็บอกมา เดี๋ยวผมจัดการให้ ส่วนทางด้านแกรี่เนวิลก็ได้ให้ความเห็นผ่าน Sky Sport ไว้ว่ามาเซียลควรย้ายออกจากทีมในตอนนี้เลย อย่างน้อยๆ แมนยูก็คงได้สัก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยที่ไม่ต้องเสียดายตัวนักเตะ เพราะในทีมก็ยังเหลือแนวรุกพรสวรรค์สูงอีกมากมาย อย่างแมร์คัส รัชฟอร์ด รวมไปถึงเมสันกรีนวูดอีกด้วย ขณะที่ดีลของดีนเฮนเดอร์สันที่ค่อนข้างหนาหูมาก่อนหน้านี้ ล่าสุดเอ็ดวินฟานเดอร์ซาผู้บริหารของ อาแจ็กซ์ ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยยืนยันว่าทีมไม่เคยสนใจในตัวของดีนเฮนเดอร์สันเลยแม้แต่ครั้งเดียว รวมถึงข่าวที่ออกมาก็ดูเหมือนว่าจะมีคนไปจ้างให้นักข่าวเขียนอีกที ซึ่งทั้งหมดมันก็ไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลย เช่นเดียวกับดีลของแฟรงกี้เดยองที่ฟานบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวช่างซอย tier สองได้ยืนยันว่าในตอนนี้แมนยูต้องการกองกลางตัวรับเข้ามาอุดรอยรั่วของทีมจริงๆ แต่แฟรงกี้เดยองยังไม่ใช่เป้าหมายที่แมนยูจับตามองอยู่ รวมถึงบาร์เซโลนาก็ยังไม่อยากเสียกำลังหลักของทีมต่อไปในตอนนี้ด้วย ส่วนเป้าหมายของแมนยูจากการรายงานของเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Atlantic ยู เค ก็ได้ระบุว่าบูบากากามารามิดฟิลด์จากโอลิมปิกมาร์เซยกำลังตกเป็นเป้าหมายของทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกามาร่ากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดหลังจากจบฤดูกาลนี้ทำให้มีแนวโน้มที่สูงมากๆที่ทีมอาจจะต้องยอมปล่อยออกมาในตลาดหน้าหนาวนี้เลย ขยับกันมาที่เรื่องผลการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวานนี้ที่มีประเด็นดราม่าหลังจากจับฉลากครั้งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องพบกับ เป เอสเช แต่สุดท้ายก็มีการประท้วงกันเกิดขึ้นเพราะคณะกรรมการหยิบรายชื่อทีมที่ผิดพลาดเริ่มตั้งแต่การจับชื่อแมนยูขึ้นมาในการหาคู่แข่งบียาร์เรอัลทั้งๆที่ทั้งสองทีมนั้นอยู่ด้วยกันตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วหลังจากนั้นก็มีการหาคู่แข่งแอตเลติโกมาดริดก็ดันไม่ได้หยิบชื่อของแมนยูลงไปจับด้วยทำให้มันรวนกันยาวเลยครับทีนี้จนสุดท้ายยูฟ่าก็ต้องยอมรับและจัดการให้มีการจับฉลากกันใหม่อีกรอบโดยให้เหตุผลว่าเป็นข้อผิดพลาดของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีปัญหาอยู่นั่นเอง ส่วนการจับฉลากครั้งที่ สอง ผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอตเลติโกมาดริดจะต้องพบกัน โดยรอบนี้ของจริงไม่มีการจับใหม่ โดยเป็นการกลับบ้านเก่าของดาบิดเดเคอาสมัยอยู่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงกับทัพตราหมี ก่อนจะย้ายมาอยู่กับพวกเราจนถึงปัจจุบัน รวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดที่ได้โคจรกลับไปพบกับเหยื่อรายโปรดของตัวเอง โดยสถิติของพี่โดในการพบกับแอตเลติโกมาดริดถือว่าโหดจริงๆ ตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่ในลาลิก้ารวมถึงเจอกันในสมัยอยู่กับยูเวนตุสอีกด้วย โดยสถิติของพี่โดที่พบกับทัพตราหมี ซึ่งมีทั้งหมด สามสิบห้า นัด ซัดไปเน้นๆ ยี่สิบห้า ประตู แบ่งออกเป็น สี่ แฮตทริกกับ เก้า แอสซิสต์ ถ้านับในแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ปาเข้าไปแล้ว เจ็ด ประตูพร้อมให้พี่โดปั๊มสถิติเพิ่มแน่นอนในฤดูกาลนี้ ในขณะที่ผลการแข่งขันก็ไม่เป็นรองจำนวนประตูที่ทำได้เลย เพราะโรนัลโดเจอกับแอตเลติโกมาดริดในยูฟ่ามาแล้วถึง สิบ ครั้ง เก็บชัยชนะไปได้ถึง หก เกม นับว่าเป็นสถิติ win rate เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ดังนั้นก็คงจะไม่แปลกใจอะไร ที่ต้องบอกว่าผลการจับฉลากในครั้งนี้คริสเตียโนโรนัลโดนั่งลูบปากรอสังหารประตูอยู่แล้ว และสุดท้ายครับสำหรับเกมที่พวกเราต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่โปรแกรมเดิมในคืนนี้คือตีสองสามสิบนาทีแต่ล่าสุดทางสโมสรได้ประกาศยืนยันแล้วว่าพรีเมียร์ลีกสั่งเลื่อนเกมนี้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากผู้เล่นและบุคลากรบางส่วนของแมนยูมีผลตรวจโควิดเป็นบวกทำให้ไม่ได้มีการฝึกซ้อมกันเลยในช่วง สอง วันที่ผ่านมารวมถึงสภาพจิตใจของนักเตะและการเดินทางก็ไม่ได้เอื้ออำนวยสำหรับการแข่งขันโปรแกรมตามปกติด้วย ส่วนวันการแข่งขันใหม่ที่เลื่อนออกไปคงต้องรอกันอีกหน่อยครับว่าพรีเมียร์ลีกจะกำหนดให้เป็นวันไหน แต่ยังไงก็อย่าให้เป็นอะไรกันมากแล้วกัน ช่วงนี้ทีมของพวกเรากำลังต้องปรับจูนกันด้วยนะครับ สู้กันต่อไปพลพรรคปีศาจแดง และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ